สวัสดีค่ะ VIP ada วันนี้นะคะเราจะพามารีวิว Small Leather Good ของ Chanel นะคะ ก็คือกลุ่มเครื่องหนังใบเล็กของ Chanel อันประกอบไปด้วยพวกกระเป๋าสตางค์ card holder coin purse นะคะ เรามาดูใบแรกกันค่ะ เป็นสีน้ำเงิน Iridescent นะคะ อะไหล่ทอง Vintage มาด้วยหนัง Lambskin แล้วก็ซิปรอบนะคะ รุ่นนี้เป็น coin purse ที่ลักษณะหน้าแบบกระเป๋า boy นะคะ ด้านในนะคะ จะมีแบรนด์ Chanel อยู่ แล้วก็เป็น Made in Italy มีช่องใส่การ์ด 3 ช่อง ใช้งานได้สะดวก เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ card ดูนะคะว่าใบนี้ใส่ card ได้จุแค่ไหน โอเคค่ะ เรามี card Chanel อยู่ปึกหนึ่งนะคะ ลองดูกันค่ะ 1
2 3 4 5 6 7 8
ช่องหนึ่งใส่ได้ 8 card สบายๆเลยนะคะ
9 10 11 12
ช่องกลางนี่ใส่ได้ประมาณสัก 4-5 การ์ดกำลังดีค่ะ 13
4 15 16 17
สักประมาณ 18 การ์ด 18 ใบกำลังดีนะคะ ด้านข้างก็จะป่องประมาณนี้ สำหรับ sizing ในตัวกระเป๋าเดี๋ยวเราจะขอเป็น insert ให้ดูนะคะว่ามันมีขนาดกว้างยาวเท่าไหร่ค่ะ เรามาดูใบต่อไปกันเลยนะคะ ใบนี้ก็จะเป็น coin purse แล้วก็ cardholder เช่นเดียวกันมาในหนัง caviar finishing ที่เป็นกระเป๋าเป็นลักษณะของ boy bag นะคะ ไม่ใช่คลาสสิก โลโก้ light gold แล้วก็เป็นลักษณะของ shiny light gold นะคะ คือมีความเงา ด้านในจุของมากๆเลยค่ะ มันจะมีถึง2 partition ใหญ่ด้วยกัน แล้วก็ยังมีด้านหน้านะคะ สามารถเสียบ card ได้อีก 1-2 ใบ มาดูความจุกันค่ะ
8 9 10 นะคะ
โอเค ช่องหนึ่งใส่ประมาณ 10 ใบได้ ไม่คับเกินไปนะคะ อีก 10 ใบนะคะ ลองดูกันได้ไหม 20 ใบ ประมาณ 20 ใบจะแน่นไปนิดนึง ความจุอยู่ที่ประมาณ 15-16 ใบสำหรับใบนี้นะคะ ขนาดของตัวกระเป๋าความกว้างความยาวเดี๋ยวเราจะ insert เป็นข้อมูลให้นะคะค่ะโอเค ทั้งสองใบนะคะ เมื่อเทียบกับตัวกระเป๋าตังสั้น wallet short wallet ของ Chanel นะคะ ก็จะให้ดูไซส์ อันนี้เป็น Short Wallet Classic นะคะ ที่สามารถใส่บัตรได้ 6 ใบ standard ของ Chanel นะคะ เมื่อเทียบกับกระเป๋าตัวนี้ ก็จะเห็นว่าไม่ได้เล็กกว่ากันมาก ในขณะที่ราคาต่างกันเกือบครึ่งหนึ่งค่ะทีนี้มาดู Pro and Con นะคะ โอเค ข้อแรกเลยคือสำหรับรุ่นนี้นะคะ Zippy Coin Purse นะคะ ความจุเห็นได้ชัดเลยว่าจุมาก แล้วก็ของไม่มีตกหล่น ไม่ว่าจะพลิกด้านไหนนะคะ แต่ว่า cons ของตัวนี้คือโอเคหนึ่งใบนี้เป็นหนัง lambskin ซึ่งอาจจะทำให้เกิดร่องรอยได้ ตัวอะไหล่เมื่อเป็นกระเป๋าใบเล็กที่ใส่เข้าไปในกระเป๋าอีกทีนึงเนี่ย เวลาหยิบจับ ก็อาจจะมีการเสียดสีทำให้เกิดรอยง่ายนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ ถึงลักษณะจะใหญ่กว่า แต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบการใช้งานในการใส่บัตรนะคะ จะเห็นว่าใส่บัตรได้น้อยกว่า 2-3 ใบเลยทีเดียว ส่วนข้อเสียอีกหนึ่งข้อนะคะของทั้งสองรุ่นนี้คือเมื่อนำใส่ธนบัตร แน่นอนว่าไม่สามารถใส่ได้แบบเต็มใบนะคะ ก็จะต้องมีการพับครึ่งเพื่อใส่ ใบนี้ก็จะพับครึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่นะคะ ส่วนเจ้าตัวเล็กนี้ก็อาจจะต้องพับครึ่งแล้วก็อีกทบหนึ่งอะค่ะ เพื่อใส่ แต่ว่าเรื่องการใส่เหรียญไม่ต้องห่วง เนื่องมาจากว่ามันมีซิปรอบเนอะค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ